สวัสดีครับ ตัวเลขก็แค่สถิตินะครับ กับแนวทางฮานอยวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นไงบ้างครับ วันที่ ห้า ที่ผ่านมาเมื่อวาน รับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับ ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ได้รับทรัพย์กันทั่วหน้านะอ่ะมาดูวันนี้นะครับ วันที่ หก นะครับ lucky number ของเราวันนี้ก็คือเลขเก้านะครับ เลขเก้าตัวเด่น เลขเก้านะ เด่นรองก็คือเลขแปดนะครับ เช่นเคยนะฮะตัวเลขจับคู่ก็จะในส่วนของเด่นเก้านะครับ ก็จะจับคู่ได้แปดชุดนะครับ แล้วในส่วนของเด่นรองแปดก็จะได้แปดชุดเช่นกัน แต่อย่าลืมตัวนี้ก็คือชุดเน้นวันนี้มีชุดเน้นให้ห้าตัวนะครับห้าตัวก็คือจะมีตัวฟันสองตัวเลยเก้าสองกับแปดสองในส่วนของเก้าหก เก้าเก้า แปดหกนี่คือชุดกันนะครับอย่าลืมนะฮะพิเศษสำหรับสายรูดนะครับก็คือสายรูดจะมีในส่วนของฮานอยพิเศษก็จะเป็นหนึ่งกับศูนย์นะครับปกติเก้ากับแปดนะครับแล้ว วี ไอ พี ก็เก้ากับแปดเช่นกัน สังเกตไหมครับว่าตัวกลุ่มตัวเลขจะอยู่เป็นกลุ่มเดียวกันใกล้ๆกันไม่ว่าจะเป็นแปด เก้า สิบ สิบก็คือศูนย์นะศูนย์ หนึ่งสังเกตตัวเลขมีสิบตัวก็จะถ้าเรามาเทียบเป็นหมุนเป็นเข็มนาฬิกานะครับตัวเลขก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันเนาะชุดนี้นะครับยังไงก็ถ้าใครสังเกตก็จะรู้เลยว่าในส่วนของฮานอยของแต่ละวันมาจะเป็นกลุ่มตัวเลขชุดเดียวกันนะฮะจะไม่ห่างกันนะครับยังไงถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ